หลังจากที่ได้ชม วี ที อาร์ กันไปแล้วนะคะ แพมก็มีข้อสงสัยค่ะ ท่านผอ
ครับ
สรุปแล้วการไหม้ของป่าเต็งรังเนี่ยมันมันมีข้อดีหรือว่าข้อเสียยังไงกันแน่คะ
เอ่อโดยภาพรวมแล้วน่าจะมีประโยชน์ต่อป่ามากนะครับถ้าหากไฟไม่ไหม้เนี่ยลูกเต็งลูกรังเวลามันร่วงลงมามันไม่ถึงพื้น
อืม
พอไม่ถึงพื้นและอายุการงอกมันไม่เกินหนึ่งเดือนถ้าหากเลยหนึ่งเดือนมันงอกไม่ได้แล้ว
มันก็เหี่ยว ค่ะ
มันก็เปอร์เซ็นต์การงอกมันลดลงจนเหลือศูนย์เพราะนั้นถ้าหากเคลียร์ไปทั้งหมดนะฮะต้นหญ้าไม่มีมันถึงพื้นปุ๊บมันก็งอก
อ๋อ
ก็เกิดเป็นต้นเต็งต้นรังได้ได้ได้
พันธุ์
แล้วเราจะเห็นต้นเต็งต้นรังเล็กๆเนี่ยฮะพวกนี้โดนไหม้มาหลายรอบแล้ว
ค่ะ มันไม่ตาย
นะครับไม่ตายบางทีบางทากต้นเล็กๆเนี่ยเขาออกมาปุ๊บเนี่ย ข้างบนเขาไหม้หมดแต่เขาสะสมอาหารทางรากเขาฉลาด สะสมอาหารทางรากพอฝนมาใหม่ก็ขึ้นอีก ก็ขึ้นจนรากใหญ่ๆตอนหลังก็พ้นเลยระยะไฟ แต่เขาไม่ได้ฉลาดอย่างเดียวอันนี้เราเรียกว่าการคัดสรรธรรมชาติ
อืมค่ะ
ธรรมชาติเป็นคนคัดสรรเราไม่รู้หรอกธรรมชาติเขารู้ว่าตรงไหนเหมาะสมใช่ใช่เคยเรียนทฤษฎีชาญดาวินไหมชาญดาวิน
เลือกผู้รอดชีวิตนี่ <chuckles> คุ้นๆมากค่ะ
เออถ้ามาเที่ยวป่าต้องรู้จักชาญดาวิน การคัดสรรธรรมชาติ ครับ
แล้วอย่างนี้เวลาไฟไหม้อะค่ะ
ครับ
มันกินระยะเวลากี่วันกี่เดือนนะคะ
โอ้ไม่ไม่เหมือนเมืองนอกไหม้เป็นปีหรือเป็นหลายหลายเดือนที่นี่ไหม้วันเดียวฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงก็หมดแล้วเพราะว่ามันไหม้ไหม้ผิวดินไฟมันเขาเรียกลามเลียไปเรื่อยๆสัตว์ก็ค่อยๆหนีหลบไปเรื่อยๆนะครับแป๊บเดียวครับ
โอ้โห ค่ะ อ๋อ ค่ะ คือ ไอ้ที่มันไหม้นานๆนี่คือป่าพวกยังไงอะคะ
ป่าอีกอย่างหนึ่งอันอันนั้นไม้ไหม้ไม้ใหญ่
ขอ
ที่มันทิ้งใบเราเรียกว่าเขตอบอุ่น เขตอบอุ่นไม้ใหญ่ๆที่เขาอยู่ร่วมๆกันแล้วมันแล้งมากๆในช่วงหลังเนี่ยมันแล้งอย่างอินโดนีเซียเนี่ยไหม้เกือบปีมั้งแล้วก็ป่าพุ
อืม
ป่าพุคือหญ้าที่มันทุ่งหญ้าที่มันหญ้าหนาๆลึกๆอันนั้นไหม้เป็นหลายๆเดือนใช่ไม้นาน
พวกนี้ไหม้นานมากค่ะ
ที่ออสเตรเลียอินโดนีเซียหรืออเมริกาบางก่อนที่ไหม้ไม้ใหญ่ของเรานี่ไหม้หญ้าไฟไหม้หญ้า
ค่ะก็เลยแป๊บเดียว
เหมือนไฟไหม้ฟางเออ
ค่ะ
คนโบราณไฟไหม้ฟาง
แล้วแล้วอย่างนี้เวลาไหม้แต่ละครั้งเราต้องคอยดูแลไหมคะว่าไม่ให้มัน
ก็คอยดูไม่ให้มาไหม้บ้านเราไม่ให้ไปเข้ากับชาวบ้าน
อ๋อก็ก็โดย
มันลามเลีย
มีพวกเขตแนวกั้นไฟอย่างนี้ป่ะคะ
ครับผมครับใช่แล้วแล้วไฟไหม้อันเนี้ยจะเห็นว่านี่คือเชื้อเพลิงนะฮะหญ้าเนี้ย พอเข้าไปป่าดงดิบพอมารอยต่อเนี่ยมันก็ไม่ไหม้แล้วเพราะในป่าดงดิบมันไม่มี
อืมมันชื้นใช่ไหมคะ
มันชื้นไม่มีหญ้าอันนี้เพราะแสงมันไม่พอ
ค่ะ
นี่ไงนี่ไงต้นนี้ ที่เราบอกโหแข็งมากๆช่างไม้
อ๋อไอ้ต้นที่เขาบอกว่าตะปูตอกเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใช่ไหมคะ
ตะปูตอก ต้องฝีมือจริงๆช่างนี่จะเบื่อมากแล้วตอกไม้แดงเรียกไม้แดง
ค่ะ
นะไม้แดงข้างในนี่สีแดงแจ๊ดเลย
แล้วอย่างนี้
นะครับ
ไม้แดงเขาเอาไว้ทำอะไรคะถ้าเกิดว่ามันแข็งขนาดนี้ค่ะ
ทำวงกบ ส่วนใหญ่ทำวงกบทำพื้นทำอะไรทำเฟอร์นิเจอร์ไม่เหมาะเฟอร์นิเจอร์จะใช้ไม้สัก
อ๋อ
ไม้แดงทำเป็นไม้โพรงสีเขาแดงสวย
อืมค่ะ
ผมเป็นห่วงมากที่สุดเลยในอนาคตอาจจะมาตัดไม้แดงแทนไม้พยุงก็ได้ ในกลุ่มนี้เรียกว่า
ค่ะ
rosewood เคยได้ยินไหม rose แปลว่าดอกกุหลาบกุหลาบสีแดงออกชมพูแดงแดงสวยไม้
สีของมันสวยใช่ไหมคะ
rosewood ก็มีกลุ่มไม้พยุงชิงชัน ไม้ประดู่แล้วก็ไม้แดงด้วย
โอ้ยไม้พวกนี้นี่
ที่ส่งเขาตัดกันเยอะใช่ใช่ใช่ไม้เนื้อแข็งแล้วก็สีสวยทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆสวยมากเลยเนื้อแข็ง
เริ่มจะหายาก ค่ะ งั้นรักษาไว้นะคะ ได้ยินอย่างนี้นะคะ อยากส่งเสริมการตัดไม้ทำลายป่านะคะเพราะว่ากว่าเขาจะโตได้เนี่ยใช้เวลานานมากค่ะ
ใช่มันชื่นชม ช้ามากๆครับผม
อย่างนี้ต้นเล็กๆอย่างนี้ท่านพอพอจะทราบไหมคะว่ามันประมาณกี่ปี
โอ้อายุเท่าไหร่ใช่ไหมยากยากไม่หน่อยก็ไม่น้อยกว่าสามสิบสี่สิบปีแล้วเนี่ย
ยาก โอ้
เกินเกินเกินสามสี่สิบปี
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ
ไปไปไปดูข้างใน เนี่ยช่วยอ่าหินหินทรายตรงนี้เป็นหินทรายก็จะเกาะ
นี่หิน
นี่นักวิจัยก็มีไลเคนมาศึกษาวิจัยเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มาเที่ยวป่าอย่าไปย้ายก้อนหินเขานะครับไปเปลี่ยนระบบนิเวศ
อ๋อ
อย่าไปเด็ดเขาเลยมากนักอย่าไปเด็ด
อุ้ย <laughs> หนูขอโทษค่ะ
ดูอย่างเดียวอย่าเด็ดนะครับ
ค่ะ
คอยดูถ่ายรูปได้อะไรได้แต่อย่าไปเด็ดนู่นเด็ดนี่ไม่เอา
มือซน
<laughs> เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้
ใช่ค่ะหนูเห็นมันมันหญ้าๆมันก็เหี่ยวๆก็เด็ดหน่อย
ไปถึงก็เด็ดไปเรื่อยเออ เห็นไหมเขาเรียกเด็ดดอกไม้หนึ่งดอกนะกระเทือนถึงดวงดาวเข้าใจใช่ไหม
อ๋อ ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
เพราะดอกนั้นผีเสื้อจะรอมากินน้ำหวานไปเลี้ยงลูกเขา
โอ้
ใช่ไหม
โหเหมือนคุณครูดุเลยอ่ะ
ต้องโดนดุ <laughs> ไม่หรอก
<laughs> วันหลังอย่าทำแบบนี้นะคะ
อย่าทำอย่างนี้ห้ามเด็ดใบไม้เขามีชีวิต
คือ ใช่ค่ะ
อ่า
เราต้องมาแบบว่ารักษาเขา
มาแบบ ได้ใช่เราเป็นคนดูอย่างเดียว
อย่าทำลายเขานะคะ
เยอะแยะ นี่อีกอันนึงนี่เดินผ่านไปสาบเสือ
เนี่ยอะไรคะ
พวกนี้เรียกสาบเสือเป็นไม้ที่ว่าแสดงว่าสภาพไม่ดีมีสาบเสือเหี่ยว
มัน คือสาบเสือมันเป็นสามารถบอกเราได้ว่าสภาพอากาศดีไม่ดีเหรอคะ
ๆต้นสาบเสือมัน น่า ไม่ใช่แสดงว่ามีคนมาบุกรุกแถวนี้อาจจะมีเชื้อติดมาอะไรมาอยู่สาบเสืออันนี้เขาใช้สมุนไพรกันเนี่ยแก้
อ๋อ
เขาใส่เลยนะแผล
แอบเด็ดแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ไม่เป็นไรอ๋อค่ะ
นี่แผลนี่เด็ดได้เพราะเป็นไม้ต่างถิ่นไม่ใช่ไม้บ้านเรา
<laughs> ค่ะ
เป็นแผลแล้วก็ใส่ห้ามเลือด
ค่ะ
เวลาเข้าป่าเนี่ยพวกเราล้มเลยเนี่ยห้ามเลือดแล้วเด็กเรา เออดังใช่ไหม
ดังค่ะนี่คือที่มาของสาบเสือเหรอ
เออ ไม่ใช่ชื่อเด็กๆคนสมัยก่อนไม่มีอะไรเล่นไงก็หาอีโป้อะไรก็เล่นอะไรก็ไปเรื่อยๆสนุกดีอะไรเงี้ยก็เล่นใบสาบเสือเนี่ย
อ๋อ หนูจะได้สังเกตไว้ค่ะคือเขาเขาเขามีดอก
ครับ ช่วงนี้จะเหี่ยวแล้ว เนี่ยฮะแต่ก่อนเรามีเด็กให้ผ่านฐานเนี่ยถ้าไม่ผ่านถ้าตบไม่ดังก็ไม่ผ่าน
เดี๋ยวลองดูนะคะ
ไม่มีฝีมือไม่ดังใช่ไหม
นิดนึงค่ะนิดนึงนิดนึงผ่านผ่านผ่านเถอะค่ะ
นิดนึงอ้าวยังดีผ่าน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 
อ๋อแต่หนูจะได้จำไว้ว่าถ้าเกิดว่าหนูหกล้มเนี่ยใบสาบเสือช่วยหนูได้
แผลช่วยห้ามเลือดห้ามเลือด
หลังจากที่ได้เข้ามาเดินในป่าเต็งรังนะคะ
ครับ
ชอบมากค่ะท่านผอ รู้สึกแบบว่าต้นไม้ที่อยู่ในป่าเนี่ยมีเสน่ห์มีความน่าสนใจได้ความรู้มากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาท่องเที่ยวแบบแพมอะค่ะ สามารถมาติดต่อได้ยังไงมีที่พักไหมคะ
โอ้มีครับ แต่ต้องเป็นนักท่องเที่ยวเชิงนิเวศอย่างแท้จริงนะครับรักธรรมชาติมาแล้วจะสนุกด้วยและได้ความรู้กลับไปด้วยครับ
อ่าต้อง ค่ะ
ครับ มีที่พักมีอะไรทุกอย่างครับ ติดต่อมาได้ครับ
อืมไม่ได้
ก็มีที่อยู่
ไม่ได้มาแค่แบบว่ามาถ่ายรูป
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
มาเที่ยวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะต้องมาเรียนรู้
เราจะสอนแบบให้ความรู้แบบสนุก เรียนแบบสนุก
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอย่างแพมเนี่ยมาวันเดียวอ่ะไม่ไม่พอแน่เลยที่นี่มีอะไรให้ศึกษาเรียนรู้เยอะมากนะคะ ต้องมีที่พักค่ะ ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะ แพมก็ยังคงอยู่ที่นี่ค่ะ พร้อมกับไปเรียนรู้เรื่องราวของไก่ฟ้าพญาลอนะคะ แล้วก็นกต่างๆ สัตว์ต่างๆ ที่อยู่ในที่นี่ยังไงก็รบกวนท่านผอด้วยนะคะ
ยินดีครับ ถ้าไม่เห็นไก่ฟ้านี่มาไม่ถึงสแกราชนะครับ
นี่ค่ะ
<laughs> ไก่ฟ้าพญาลอครับผม
ค่ะ
ยินดีครับไปเดี๋ยวไปดูกันสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ
I'll be there for you. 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 Your lover and your friend. I'll be there for you.
โอ้ยน่าเสียดายจริงๆค่ะคุณผู้ชมที่วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะ แต่ก่อนจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมนำเก็บความรู้นะคะ ในวิธีการรับมือเมื่อขับรถผ่านหมอกและควันนะคะ อย่าลืมนำความรู้เกี่ยวกับป่าเต็งรังไปปรับใช้กันในชีวิตประจำวันกันดูนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ เรื่องราวจะสนุกสนานแล้วก็ได้รับความรู้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ต้องติดตามชมให้ได้เวลา เก้าโมงครึ่งทางช่อง MOST Channel ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
You know I will never do. Baby, look in my eyes. I won't tell you no lies. I love you forever. Girl, I know that we were meant to be together. I'll be there for you, standing right by your side. I'll be there for you. Dry your tears when you cry.